นะคะคนนี้เขาตกงานมา สอง ปีแล้วค่ะ เป็น คนที่เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะ ทางมหาวิทยาลัยก็จ้างงานต่อค่ะ ให้กลับมาพัฒนาชุมชนบ้านเกิดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างการขายของออนไลน์ ให้กับสินค้าชุมชนอย่างน้ำพริกลาบ แล้วก็เป็นเครื่องปรุงรสประจำถิ่นให้มีความแพร่หลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้ดูชมหน้าค่าตากันหน่อยที่บอกว่าน้ำพริกลาบนะคะ เป็นน้ำพริกสำหรับใส่ในลาบแล้วก็อาหารภาคเหนือแล้วค่ะ รูปร่างหน้าตาอาจจะคล้ายกับพริกป่นที่เราคุ้นกันนะคะ แต่ว่าเขาจะนำมาปรุงรสด้วยเครื่องเทศสมุนไพรให้มีรสชาติแล้วก็กลิ่นเฉพาะตัวของอาหารภาคเหนือค่ะ แต่เดิมเนี่ยจะขายกันในท้องถิ่นนะคะ แต่ว่าอยากให้แพร่หลายมากขึ้นคนนี้ค่ะนางสาวสารพีมณีวงศ์อดีตนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะ ตกงานเพราะว่าโควิด สิบเก้า มาเกือบ สอง ปี ตอนนี้ได้รับการว่าจ้างตามโครงการ ยู ทู บี ให้มาพัฒนาชุมชนท้องถิ่น นำความรู้ที่เรียนแล้วก็มาทำงานด้านการตลาด นำมาใช้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีรูปลักษณ์ที่เป็นที่ยอมรับสำหรับตลาดออนไลน์มากขึ้นนะคะ ก็ทำให้น้ำพริกลาบเริ่มเป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ
จะบอกว่าการเข้ามาพัฒนาชุมชนของตัวเองเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็เหมือนกับว่าหันหน้ากลับเข้าหาชุมชนของตัวเองดีกว่าที่ไปไปข้างนอก เพราะว่าเรามีสิ่งที่ดีอยู่แล้วที่นี่นะคะไปเราจะไปมองหาสิ่งสิ่งที่ดีกว่าข้างนอกทำไมเราทำตรงนี้ให้มันดีกว่าข้างนอกดีกว่าไหม
ตำบลนี้นะครับก็จัดว่าเป็นตำบลที่พึ่งตนเองได้อยู่แล้วนะครับ แต่เราก็เอา วิจัยเอานวัตกรรมเอาความรู้สมัยใหม่มาเพิ่มพูนให้ เพื่อจะทำให้ หมู่บ้านที่พึ่งตนตำบลที่พึ่งตนเองได้แล้วก็จะมีรายได้ที่ ที่จำเป็นนะครับ มีรายได้ที่จะไปใช้จ่ายที่จำเป็นเพิ่มมากขึ้นอีก
โบราณวัตถุพระพุทธรูปที่ทำจากไม้อายุหลายร้อยปีที่ค้นพบภายในวัด ม่อนป๋อปอดอยแลครับพื้นที่ตำบลวอแก้วอำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางครับก็เตรียมถูกนำเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ ตามแนวทางการอนุรักษ์ที่ยั่งยืนนะครับที่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนี่ก็เตรียมจัดระเบียบแล้วก็ซ่อมแซมให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน นอกเหนือจากที่นี่นะครับจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ทำเกษตรอินทรีย์ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักด้วยนะฮะ ก็เผื่อไปช็อปกันด้วยแล้วก็ไปติดตาม พระพุทธรูปสมัยก่อนด้วยนะฮะ